ตัวเล็กไงครับนั่นน่ะ บ่หูยังอยู่บ่ กราบสวัสดีครับนานาวันนี้มาพอกับผมนบอมอีสานพาเลาะอีกแล้วครับ วันนี้ก็สิพานานามา ตามล่าปลาแรดตามคำสั่งครับ นี่ก็ค่ำแล้วครับนานาตะเวนที่ตกดินล่ะ ก็คิดว่าได้จัก โตสองโตก็โอเคแล้วครับนานา เป็นไม้ที่ค่อนข้างเคียวครับ คือว่าล่ะครับเขาเอิ่นว่าไม้ ปลานั่นหน่อยครับคนหลายครับผม ปลาหน่อยกว่าคนครับ คนเขามายิงอยู่นี่ก็มือนึงเป็นสิบสิบครับนานาถือว่าได้ตัวหนึ่งสองตัวนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ อีแม่เราอยากกินหนึ่งปลาเนาะก็เลย พอได้มาหาให้เราครับผม จังไดก็ฝากนานารับชมติดตามไปนำกันครับว่าสิได้บ่ ไม้ก็สิเป็นไม้หกๆแบบนี้ครับนานา เป็นบ่อทรายห่างๆครับเดี๋ยวเราก็สิย่างเข้าไปยิงในนี้ครับ บ่ฮู้ว่าสิหมานบ่หมานครับผม หมวกก็ท่านได้ใส่อยู่จังไดก็ฝากติดตามรับชมนำครับนานาว่าสิหมานบ่หมานจังไดก็อย่าฝ่าหนีกันไปไสเนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลากะไปรับชมกันเลยครับนานา อ๋ออุปกรณ์ที่เราใส่เหมือนเดิมครับมินิ ไปครับนานา ตัวเล็กไงครับนั่นน่ะ บ่ฮู้ยังอยู่บ่ น่าจะยังอยู่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงไปเบิ่งครับนั่นน่ะ บ่ฮู้ว่าแบตกล้องสิพอบ่เดี๋ยวสิตั้งกล้องไว้ให้นั่นน่ะเบิ่งหม้องนี้เนาะครับ ปลายังอยู่ครับเดี๋ยวลงไปเอาปลาก่อน อีกลูกนึงผมยิงค่าขอนใหม่ไว้ครับนั่นน่ะ เสียบขอนยิงปลาโดบ่ถือ อันนี้ก็มีเอาอีกกระบอกนึงขึ้นมายิงครับ ยังดิ้นอยู่ครับ นี่ครับนานา เอายากแห้งครับ ใส่ ประมาณโล โลสองโลสามได้ครับนานา ได้มุดน้ำเอาครับ ปลาโดเขาก็ยิ่ง ปลาโดเขาก็ยิ่งลูกดอกไปอันคลองตอครับนานา ไปเสียบกับตอถอดออกมากับบ่ได้หักซ้ำเลยอันตัดสินใจซัดปลาเล็ดหน่อยครับกับบ่หน่อยปานใดดอกครับโลไปปลายนี่แหละครับ ถือว่าหมานอยู่ครับ ตัวเดียวพ่อครับนานาไม้แตกแล้ว เมื่อยน้ำครับผมเพื่อที่มุดเอาได้น้ำเลิกสองสามเมตรครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงที่มีเพียงซ้ำนี้แหละครับนั่นนะ อุ้ยบ่ไหว นี่ครับฝากผลงานไว้น้ำครับ ปลาแรดครับผม หมายของธรรมชาติบ่อทรายครั้งแรกครับ ที่ได้ตัวใส่นี่ ยังได้ก็ขอบคุณนานาที่ติดตามรับชมครับผม บ่ง่ายเลยอีหลี ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจน้ำเนาะครับผมเดี๋ยวไปติดตาม อี พี ต่อไปเลยว่าเราจะไปทางใดกัน สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ